ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยหกสิบหก ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวธรรมกศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์ เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ธารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน ศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบ งดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบ เจริญบารมีสิบ เจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบ เจริญโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลาย ก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ มอบกายถวายชีวิตแด่พระรัตนตรัยกันแล้ว หลังจากนั้นก็คงเข้าไปกำหนดรู้ทุกข์แล้วใช่ไหมคะ ระลึกอยู่เสมอว่าทุกขอริยสัจนั้นมีอะไรบ้าง อย่างน้อยก็ให้รู้ว่าอุปทานขันธ์ห้านี้ล่ะเป็นตัวทุกข์ ซึ่งอย่างน้อยก็เข้าไปกำหนดรู้ว่าแล้วอุปทานขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง อันประกอบด้วยรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ โดยย่อก็คือรูปธรรมและนามธรรมนั่นเอง แล้วค่อยๆศึกษาในรูปธรรมและนามธรรม ว่าเกิดด้วยเหตุปัจจัยอะไร และดับด้วยเหตุปัจจัยอะไร ค่ะ นั้นก็คือการเข้าไปกำหนดรู้ทุกข์ในระดับหนึ่งแล้ว ในการที่เราต้องคุยกันเรื่องนี้บ่อยๆ และคิดถึงบ่อยๆนั้น เพราะนี้คือทางเดียวที่จะกำจัดมิจฉาทิฏฐิเป็นความเห็นผิดในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่าเป็นอัตตาตัวตนค่ะ เพราะว่าในการที่จะตรัสรู้เป็นพระโสดาบันนั้น สิ่งแรกและเป็นสิ่งที่หยาบที่สุดนั้นก็คือละความเห็นผิด ก็คือละสักกายทิฏฐิ ละวิจิกิจฉาและศีลปตะปรมาสะ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ความมีฤทธิ์มีเดชทั้งหลาย ที่เราเคยติดยึดนั้น ค่อยๆละคลาย ให้รู้ว่าพระบรมศาสดานั้นทรงสอนเรื่องการเข้าไปรู้ความจริงของรูปธรรมและนามธรรม หากไม่ศึกษาและน้อมนำมาพิจารณาบ่อยๆแล้ว เจ้าอวิชชาทั้งสี่ คือความไม่รู้ในทุกข์ ไม่รู้ในทุกขสมุทัย ไม่รู้ในทุกขนิโรธ ไม่รู้ในทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ก็จะเพิ่มพูนไพบูลย์พบแล้วพบเล่า และก็จะเวียนไปสู่ฉากชีวิตที่ได้เป็นมนุษย์และมีโอกาสมาศึกษาพระสัทธรรม เวลาเป็นสิ่งที่ซื้อหาไม่ได้ เวลามีแต่หมุนผ่านไป เวลามีแต่ลดลงไปเรื่อยๆ แล้วกุศลเพิ่มพูนขึ้นบ้างหรือไม่ เราก็ต้องคอยเช็คให้ชัดเจนนะคะ สัมมาทิฏฐิเป็นแสงส่องทางอันประเสริฐที่จะรู้ว่าเวลาของเรานั้นเป็นไปด้วยกุศลมากน้อยเพียงไร เราต้องรู้จักในเรื่องของศีลกุศลสมาธิกุศลและปัญญากุศลว่าการพิจารณาอย่างไรจึงจะเป็นไปในศีลสิกขาสมาธิสิกขาและปัญญาสิกขาค่ะ ในเรื่องของอาหาเรปฏิกูลสัญญาซึ่งแสดงโดยอาการสิบประการนั้นคือข้อหนึ่งอันเป็นไปโดยการไปภิกษุทั้งหลายนั้นเมื่อทำกิจในการเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาโดยสาธยายพุทธพจน์และกวาดลานเจดีย์แล้วก็ตั้งมนสิการว่าจะเดินทางไปเพื่อแสวงหาอาหารทางที่เดินไปนั้นก็แปดเปื้อนด้วยขี้มูลสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งซากสัตว์ต่างๆนะคะนั้นคือในยุคอดีตแม้ในปัจจุบันในถิ่นทุรกันดารก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ส่วนในข้อสองก็คือการแสวงหาอาหารนั้นแม้ขณะเดินไปก็แปดเปื้อนด้วยฝุ่นละอองบ้างแปดเปื้อนด้วยมูลสัตว์บ้างเมื่อไปสู่เรือนแล้วก็อาจจะได้รับของที่มีค้างค้างมาตั้งแต่เมื่อวานหรือไม่ก็บอกว่านิมนต์ไปต่อเถอะเจ้าค่ะอย่างนี้เป็นต้นจึงเป็นเรื่องที่ว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งน่าเกลียดแท้เป็นของปฏิกูลส่วนในข้อสามก็คือโดยการบริโภคอาหารขณะที่อยู่ในบาตรนั้นก็ยังดูเป็นของสะอาดอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เอามือยื่นลงไปจับอาหารนั้นอาหารนั้นก็จะเป็นปฏิกูลทันทีซึ่งไม่สามารถที่จะน้อมถวายครูบาอาจารย์ได้เลยเพราะมือนั้นเป็นของปฏิกูลแปดเปื้อนด้วยเหงื่อและความสกปรกนานาประการซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วว่ามือนั้นเป็นที่ที่ไม่มีขนจึงเป็นที่ที่มีต่อมเหงื่อมากที่สุดเช่นเดียวกับที่ฝ่าเท้าส่วนในข้อที่สี่โดยที่อยู่อานั้นก็แปดเปื้อนด้วยน้ำดีและแปดเปื้อนด้วยเสลดบ้างก็แปดเปื้อนด้วยหนองในช่องปากหรือในอวัยวะภายในบ้างก็แปดเปื้อนด้วยโลหิตซึ่งมีอยู่ภายในร่างกายเป็นกระเพาะหรือลำไส้ก็ตามจึงเป็นสิ่งสกปรกน่ารังเกียจอย่างนี้ในข้อห้าโดยการหมักหมมตามอายุค่ะอายุน้อยก็หมักหมมอยู่น้อยหน่อยนะคะโดยเฉพาะอวัยวะที่เป็นทางเดินอาหารทั้งหมดหรือที่ในภาษาของทางพระธรรมใช้คำว่าไส้ใหญ่ทั้งหมดนั่นเองแปดเปื้อนอยู่เป็นประจำและหมักหมมเน่าเหม็นมาตามอายุนั้นๆเมื่ออายุเจ็ดสิบก็หมักหมมอยู่เจ็ดสิบปีเมื่ออายุเก้าสิบก็หมักหมมอยู่เก้าสิบปี ในทางเดินอาหารเหล่านั้นไม่เคยถูกนำออกมาล้าง เราก็สังเกตได้ในช่องปากแม้ล้างทุกบ่อยนะคะ บางท่านส่วนใหญ่ก็ล้างอย่างน้อยก็สามมื้อ สามเวลาที่ทานอาหาร แต่ก็ยังแปดเปื้อนเน่าเหม็นหมักหมมอยู่นั่นเอง ในข้อหกนั้นโดยยังไม่ย่อย อาหารที่ยังไม่ย่อยเหล่านั้นคือซากศพของสัตว์และซากพืชทั้งหลาย เมื่อลงไปสู่ทางเดินอาหาร คือกระเพาะเป็นต้น ก็จะถูกเสมหะนั้นห่อหุ้มเอาไว้ ต่อมาความร้อนแห่งไฟ ในการให้ย่อยนั้นก็เข้าถึงการเผารน มีกลิ่นเหม็น เข้าถึงความเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่ง ในข้อเจ็ดก็คือโดยย่อยแล้ว เมื่อย่อยแล้วในส่วนที่ดีก็แปรเปลี่ยนไปเป็นส่วนของกาย อันประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ส่วนที่เหลือจากการย่อยและนำไปใช้แล้วนั้น ก็มิใช่เงินและทอง แต่กลับเป็นอุจจาระที่ถูกหมักหมมเอาไว้ในกระเพาะอาหารเก่าที่ถูกยัดอัฐนานเอาไว้ ประดุจกระบอกไม้ไผ่ ส่วนปัสสาวะนั้นก็เต็มอัดแน่นอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ในข้อแปดโดยผลส่วนที่นำไปใช้ประโยชน์ได้ ก็ไปสร้างเป็นผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น ซึ่งก็ไม่ใช่ของสะอาด เพราะอาศัยของที่มีความสกปรก ย่อมมีกลิ่นเหม็นเป็นธรรมดา และในส่วนที่ใช้ไม่ได้นั้น ก็จะเป็นเหตุแห่งโรค ประมาณร้อยชนิด เช่น โรคเรื้อน หิด ไอ ลงแดง เป็นต้น ส่วนข้อเก้าก็คือโดยหลั่งไหลออก ขณะที่กินเข้าไปทางปากเพียงทางเดียวนั้น แต่กลับไหลออกในทวารทั้งเก้านะคะ อันประกอบด้วยตาสอง หูสอง จมูกสอง ออกมาทั้งทางปาก ทางทวารหนักและทางทวารเบา เมื่อใช้มือล้างในอวัยวะเหล่านั้นก็ต้องล้างด้วยสบู่สองครั้งสามครา อาหารจึงเป็นของไม่สะอาดอย่างนี้ในการพิจารณาอาหาเรปฏิกูลสัญญานี้ ก็บรรลุอุปจารฌาน เมื่อพระโยคีนั้นพิจารณาความเป็นของปฏิกูลโดยอาการสิบอย่าง ดังบรรยายมานี้ทำให้เป็นคุณชาติอันความตรึกและวิตกมาแล้วกปริกลาหารย่อมปรากฏด้วยสามารถอาการเป็นของปฏิกูล เธอย่อมหมั่นเสพเจริญเพิ่มพูนนิมิตนั้นบ่อยๆ เมื่อเธอทำอย่างนั้นนิวรณ์ย่อมสงบ แต่เพราะเหตุที่กปริกลาหารนั้นเป็นของลึกโดยความเป็นสภาวธรรม จิตจึงขึ้นถึงเพียงอุปจารสมาธิ ซึ่งไม่ถึงขั้นอัปปนาสมาธิ อันหนึ่ง สัญญาในอธิการนี้ย่อมเป็นคุณชาติปรากฏด้วยอำนาจการถือเอา โดยอาการเป็นของปฏิกูล เหตุนั้นกรรมฐานนี้จึงถึงการนับว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญา ความสำคัญหมายว่าเป็นของปฏิกูลในอาหาร ทั้งสิบข้อนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องพิจารณา และแน่นอนว่าบุคคลที่มีจิตตั้งมั่นด้วยดีเท่านั้น มีศรัทธาและเชื่อมั่นในตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนที่ทรงตรัสไว้ดีแล้วนี้ จึงจะพิจารณา โดยเฉพาะในข้อที่ท่านนั้นสามารถที่จะตรึกตรองและเห็นได้ชัดเจน ย่อมเป็นที่สงบจากกามราคะในความอยากในอาหารต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะคะ เมื่อเราศึกษาแล้ว เราจะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าหากเราติดในอาหารอย่างใดอย่างหนึ่ง มีวิธีแก้เพียงอย่างเดียว คือการเจริญกรรมฐานให้มีสมาธิที่ตั้งมั่น เพราะสมาธินั้นจะเป็นตัวที่จะออกจากกาม นี้คือความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจนค่ะ ราคะที่มีอยู่ในอาหารไม่ใช่ละได้ด้วยการไม่ไปกินมันเลย และคิดว่านั้นคือการละ แต่แท้ที่จริงนั้น สมาธิที่มีกำลังจึงจะละโลภะที่เป็นไปในกามคุณได้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว เราจะได้ประพฤติให้ถูกทาง ไม่ใช่ไปประพฤติตามที่เราคิดว่าใช่ สมาธิจึงมีคุณสำหรับผู้ที่ปรารถนาจะออกมาจากกาม และแน่นอนค่ะ เมื่อออกจากกามราคะได้ ก็ออกจากโทสะได้ เมื่อออกจากกามราคะและโทสะได้ ก็ย่อมจะออกจากถีนมิทธะได้ นั้นหมายถึงว่านิวรณ์เหล่านี้อาศัยกันและกันเป็นปัจจัย อันเกิดจากอโยนิโสมนสิการนั่นเองนะคะ และเมื่อเข้าใจถูกทาง มีโยนิโสมนสิการรู้ชัดว่าจะต้องพิจารณาอาหารด้วยความเป็นของปฏิกูลนั้น สมาธิที่มีกำลังนั่นเองนะคะ เป็นเหตุให้ความสุขเกิดขึ้น จึงไม่มีเวลาจะไปนั่งคิดมัวเมา เมาหมกอยู่ในกาม อยู่ในวัตถุที่เราอยากกินอยากใช้ค่ะ นี้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติที่จะออกจากกามราคะนั้น ก็ต้องฝึกฝนให้เป็นผู้มีสมาธิที่มีกำลัง สมาธินั้นย่อมมีความสุขเหนือการเสพวัตถุกามเพราะเป็นความสุขที่เป็นไปในเนกขมะค่ะจึงไม่มัวนั่งฝักใฝ่ แสวงหาวัตถุกามอันเป็นไปในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี้คือการหาทางออกได้ถูกต้องถูกตรงกับพระธรรมคำสอนค่ะบุคคลผู้ไม่มีสมาธิจึงไม่สามารถที่จะออกจากวัตถุกามได้เพราะจิตนั้นจะมัวหมกมุ่นมัวเมาอยู่ในกามคุณเหล่านั้นค่ะก็แหละจิตของภิกษุผู้หมั่นประกอบปฏิกูลสัญญาในอาหารนี้ย่อมหดกลับถอยหลังจากความอยากในรสเธอเป็นผู้หมดความเมากลืนกินอาหารเพียงเพื่อต้องการบำบัดทุกข์ดุจคนต้องการข้ามทางกันดารแม้ไม่อยากกินเนื้อบุตรแต่จำต้องกลืนกินเนื้อบุตรฉะนั้นครั้นคราวนี้ราคะซึ่งเนื่องด้วยกามคุณห้าย่อมถึงความกำหนัดจับรู้ได้แก่เธอด้วยมุขะคือปรีชาคอยจับกับผลิกราหารโดยไม่รำเค็ญเลยเธอกำหนดรู้รูปขันธ์ด้วยมุขะคือปรีชากำหนดรู้กามคุณห้าอย่างและแม้กายคตาสติภาวนาย่อมถึงความเต็มเปี่ยมแก่เธอด้วยอำนาจความเป็นของปฏิกูลแห่งอาหารที่ยังไม่ย่อยเป็นต้นเธอชื่อว่าเป็นผู้ดำเนินตามปฏิปทาอันอนุโลมแก่อสุภสัญญาก็เธออาศัยข้อปฏิบัตินี้แม้ยังไม่ประสบความเป็นผู้มีพระอมตะเป็นที่สุดในภพปัจจุบันก็จะเป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า นี้เป็นถ้อยแถลงอย่างพิสดารในการเจริญอาหาเรปฏิกูลสัญญาค่ะซึ่งตอนแรกคิดว่าจะสาธยายแค่โดยย่อนะคะแต่เมื่อดูข้อมูลแล้วคิดว่าจะน้อมนำไปใช้ได้ในชีวิตหากมีศรัทธาตั้งมั่นที่จะออกจากกามคุณค่ะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ